สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง D.I.Y By Nano Channel นะคะ วันนี้นะก็จะมาพาทุกคนทำเหรียญโปรยทาน เป็นรูปแบบนี้ค่ะ นี่น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาเริ่มลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมริบบิ้นค่ะ เราจะใช้ริบบิ้น2ขนาดนะคะ โดยขนาดแรกนาจะใช้เป็นริบบิ้นเนื้อทรายเบอร์ 2 ความยาว 11 นิ้วจำนวน 4 เส้น ส่วนริบบิ้นขนาดที่ 2 ใช้ริบบิ้นกากเพชรใส ความยาว 4 นิ้วจำนวน 4 เส้นค่ะ จากนั้นให้เราหยิบริบบิ้นสีขาวขึ้นมานะคะ จับปลายพับทบลงมาให้ได้ความยาวประมาณ 4 นิ้วแบบนี้ค่ะ นำริบบิ้นเส้นสั้นไว้ด้านบนก่อนทำการขึ้นฐานนะ วิธีขึ้นฐานเราจะแยกริบบิ้นออกมาเป็นคู่แบบนี้ค่ะ คู่ที่ 2 คล้องเส้นของคู่ที่ 1 คู่ที่ 3 คล้องเส้นของคู่ที่ 2 และคู่ที่ 4 คล้องเส้นของคู่ที่ 3 นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องของคู่ที่ 1 ค่ะ เสร็จแล้วได้ฐาน4แบบนี้นะคะ ให้เรานำเหรียญวางไว้ตรงกลางแบบนี้ค่ะ จับริบบิ้นเส้นสั้น พับปิดเหรียญไว้แบบนี้นะ ทำทีละเส้นค่ะ ให้ครบทั้งหมด4เส้นเลยค่ะ เส้นสุดท้ายเราจะสอดล็อกริบบิ้นที่ช่องนี้ค่ะ ได้แบบนี้พลิกกลับด้านค่ะ สอดเก็บก้นเหรียญอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็คือจับริบบิ้นเส้นสั้น สอดขึ้นไปตรงๆตามแนวค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็พลิกกลับขึ้นมาค่ะ จับริบบิ้นเส้นที่อยู่ตรงข้ามตัวเรานะคะ จับโค้งลงมาแบบนี้ค่ะ โค้งลงมาแบบนี้นะ แล้วก็นำปลายสอดเข้าช่องที่อยู่ด้านล่างค่ะ จับดึงไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ เส้นที่2ทำเหมือนเดิมค่ะ จับโค้งลงมาให้ได้ลักษณะนี้ และนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องด้านล่างค่ะ ทำให้ครบ4เส้นเลยนะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ ก็ให้เราจับดึงให้เท่ากันค่ะ ได้ประมาณนี้นะ ก็ให้เราหยิบริบบิ้นเส้นสีม่วงที่เราเตรียมไว้ นำส่วนที่เป็นฝั่งกากเพชรไว้ด้านบนนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นเส้นสีม่วงนะคะ สอดเข้าไปใต้เส้นสีขาวตรงนี้ค่ะ สอดลงไปแบบนี้ ให้ครบทั้งหมด4เส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เราจะหยิบริบบิ้นเป็นคู่นะคะ เอาริบบิ้นคู่นี้พาดลงมาก่อนค่ะ เราจะทำคู่นี้ก่อนนะ ก็คือบิดพับไปด้านฝั่งขวามือนะคะ ใช้นิ้วนะคะ กดให้เป็นรอยเลยค่ะ แบบนี้ จากนั้นก็พับมุมลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ จากนั้นก็พลิกริบบิ้นไปทางฝั่งซ้ายมือค่ะ แบบนี้ จับริบบิ้นเส้นด้านล่าง ขึ้นไปทับด้านบนแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะ แล้วก็จับพลิกไปด้านฝั่งขวามือ ใช้นิ้วโป้งจับไว้แบบนี้นะคะ กดไว้แบบนี้ก่อน แล้วก็หมุนค่ะ จากนั้นก็มาทำเส้นนี้นะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ จับพับไปด้านฝั่งขวามือ จากนั้นก็กดริบบิ้นให้เป็นรอยแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็พับมุมลงมาแบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็จับพลิกริบบิ้นไปทางฝั่งซ้ายมือค่ะ นำริบบิ้นเส้นด้านล่าง ขึ้นไปทับแบบนี้ จากนั้นก็พลิกริบบิ้น ไปทางฝั่งขวามือ ใช้นิ้วโป้งกดไว้นะคะ แล้วก็หมุนค่ะ เส้นถัดมาทำเหมือนเดิมเลย จับพับริบบิ้นไปทางฝั่งขวามือ กดให้เป็นรอยแบบนี้ แล้วก็พับมุมลงมาค่ะ จากนั้นก็พลิกริบบิ้นไปทางฝั่งซ้ายมือ จับริบบิ้นเส้นด้านล่าง ทับขึ้นไปด้านบนค่ะ แบบนี้ แล้วก็พลิกริบบิ้นมาทางขวามือ ได้แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ จับ พับไปทางด้านฝั่งขวามือแบบนี้ แล้วก็พับมุมลงมา จับพลิกไปทางฝั่งซ้ายมือค่ะ ริบบิ้นเส้นด้านล่าง จับพับขึ้นไปด้านบน แล้วก็พลิกริบบิ้นกลับ มาทางฝั่งขวามือเหมือนเดิมนะ ให้ได้ ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นก็ปล่อยค่ะ ให้มุม แหลมๆนะคะ ขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้ เขาก็จะได้ลักษณะนี้นะ จากนั้นเราจะหยิบริบบิ้นเส้นสีม่วงค่ะ บิดโค้งเข้าหาตัวเราแบบนี้ จับแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดโค้งเข้าหาตัวเรา นำปลายสอด ช่องที่อยู่ใต้ล่างค่ะ ให้ปลายโผล่ออกด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆจับดึงค่ะ ดึงให้ได้ลักษณะนี้ เราจะทำทีละเส้นนะคะ ต่อมาเส้นที่2ทำเหมือนเดิมค่ะ บิดโค้งเข้าหาตัวเรา นำปลายริบบิ้นสอดใต้ช่องที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ จับแบบนี้นะคะ แล้วก็บิดโค้งเข้าหาตัวเรา ให้ปลายโผล่ออกด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆจับดึงค่ะ ดึงให้ได้ลักษณะนี้ ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ก็ให้เราหยิบริบบิ้นเส้นสีขาวค่ะ จับโค้งอ้อมมาแบบนี้นะคะ แบบนี้ จับโค้งอ้อมมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับริบบิ้นบิดโค้งไปด้านหลังให้ได้ลักษณะทรงกรวยแบบนี้นะคะ นี่ให้ได้แบบนี้ จับโค้งแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็นำปลาย สอดเข้าช่องที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ปลายก็จะโผล่ออกช่องด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ เราจะให้ มุมที่เป็นทรงกรวยด้านบนนะคะ ครอบกับมุมสามเหลี่ยมที่อยู่ด้านล่าง เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ ครอบไปแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆจับดึงค่ะ ให้เป็นมุมแหลมแบบนี้ค่ะ ดูใหม่ชัดๆนะคะ เส้นที่2 จับโค้งลงมาแบบนี้ แล้วก็จับ บิดโค้งไปทางด้านหลัง นำปลายสอดเข้าช่องใต้ล่างค่ะ สามารถใช้ตัวแหนบช่วยได้นะคะ แบบนี้ เราก็จะให้ มุมที่เป็นทรงกรวยนะคะ ด้านบนครอบกับมุมสามเหลี่ยมด้านล่างค่ะ แล้วก็ค่อยๆจับดึง ให้เป็นมุมแหลมแบบนี้ เส้นถัดมาทำเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็บิดโค้งไปด้านหลัง นำปลายสอดเข้าช่องที่อยู่ใต้ล่างค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะ เราก็ค่อยๆจัดกลีบให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็ใช้กรรไกรฟันปลาโค้งนะคะ ตัดส่วนเกินออกนิดหน่อยนะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็สามารถตกแต่งตามชอบได้นะคะ ถ้าใครมีเป็นดอกไม้เรซินก็สามารถนำมาตกแต่งได้นะ อันนี้น่าจะติดกาวร้อนลงไปค่ะ นี่เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะ ยังไงก็ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นาด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ